ยังกันนี่ มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วมาแล้วกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตามน้อยนะครับแล้ววันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนมาขุดแง่กันนะครับนะวันนี้ก็มาสองคนอีกเช่นเคยครับสองคนนี้ไม่ที่กล่าวถึงไม่ใช่ของไม่ใช่ก๊อตน้อยนะครับ แต่เป็น พนมเปญครับขอหน้าดูหน้าตาหน่อยครับ นี่ครับสวัสดีคุณผู้ชมหน่อยครับ นี่ครับถือจอบมาพร้อมครับโคตรใหญ่นะครับที่ผมยกเนี่ยกูยกบัวไว้เลยเนี่ย จกดูจอบนี่
จอบ
แล้วมันหนักบ่
งักเลยครับ
นี่ครับมากับลูกพี่นะครับตอนนี้ จอบโคตรจะหนักเลยนะครับ แล้วก็เตรียมเอ็มร้อยมา2 ขวดนะครับ กับถังใหญ่ๆเพื่อได้แง่หลายๆจะได้ใส่ให้เต็มนะครับ เจอยัง
ไปไหนฝั่งค่อยจานเจียวเนี่ย
ไหนของ
นู่น
ลองไปทางนู้นดูอะ
นะ
ทางนู้น
เออแม่ฝั่งนู่นแม่ที่พี่บอกมึงไงชวนมึงไง
มันมีอยู่นี่
นี่
นะ เราดูริมทางทางนี้ก่อนนี่ ตอนนั้นเองไปถึงต้นสะเดาเนี่ยยัง
ไปเรื่อยแล้ว
ฮะ
นี่ไปเรื่อยเดี๋ยว
ยัง
ไปเรื่อยแล้ว
เนี่ย แม่
ไปว่านั่นเนาะ พุทธตัวไทยที่ล่มมันมาเนาะ ตัวบิ่งอยู่แถวนี้ไปทางนี้ หมดไปเลยกู ตามหลอดแต่กูมาดับอยู่บ้านเลย ไม่ได้อยู่ในเดือดลมก็กี่ดี
เนี่ย
พักก็ไม่ได้พักเหนื่อยยี่ตาย
ป้าพูดดีวะ
พากูมาหาคุดตะแย่
เฮ้ยนี่ยังงามเลยพี่คุณ คุณหน่ะใหม่ๆเลย น้ำ นี่ดิโอ้คือตัวหน่อยระบาย ได้แล้วทุกคน เติมแรกครับ
นี่ตัวนึง
ไหน โอ้ยพูดลำเลยเลย เรียบร้อยครับตัวที่สองเอ้ยทำไมมีแต่ตัวน้อยๆเนี่ยวะ สปีดขึ้นมาได้ดิ
ตัวใหญ่ไหม
ตัวเบอร์เอฟยังไม่เจอนะ
เห็น
นี่นะเนี่ย
โอเค
ดมดูยัง ฮะ ดมยัง
โอ้โหผมอยู่ชั่วตัวนี้
เนี่ย เอาคือเหยียบไปฝั่งนั้นแล้ว
ไม่มา ไม่
ไม่อยู่ไหนแล้ว
หามาหือ
ไม่นี่ครับ อ้าวได้แล้วโอ้ นี่ครับมีแต่ไซส์เดิมๆครับ แต่ก็พอเป็นแต้มให้เราอยู่นะครับ ไม่นับตัวนับแต้มก็พอ3ตัวแล้ว เฮ้ยนี่มันต้นอะไรวะทุกคน ผมสงสัยนะ ไม่ใช่ผักซีเอ้ยมันคือมีน้ำวะ นี่ครับ ผมเห็นบ่อยแล้วนะ หรือมันคล้ายๆกันวะ มันเหมือนผักซีเราแต่ไม่ใช่นะ มันน่าจะเป็นต้นน้ำอะไรสักแห่งไปจับมันดีกว่าซะเผื่อมีพิษมันตอดผมตายอีกแล้ว หาแยกก็หาไม่เจอครับตอนนี้ ไป เอา หัวหน้าเจอแล้วครับตอนนี้ ไป ไหนไหนไหนไปแล้วไปแล้วอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ วิ่ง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  ดูนั่นดูนั่น
เลือดเบียร์ก็ไม่ได้ใส่เหี้ยกูเหยียบพิษ
ไปจ่อย
มึงใหญ่เลย เฮ้ย
วิ่งพรวดออกเปลวหรือว่าออกลูก
ออกลูกทั้งที รบ
ดบดบ
เออออกหายใจละ
นี่ลูกนี่ เดี๋ยว อยู่ตรงไหนวะ เดี๋ยวนี่
นี่ จะได้อีกไหมเนี่ย
ไหนวะ หายไปไหนวะเมื่อกี้ นี่ พูด
อายุ
เดี๋ยวข้างหน้านี่ดิ เดี๋ยว ขอรบก่อนครับ เปื้อนขี้ตมหมดแล้ว ไม่ใช่ขี้ตมครับมันคือ ขี้ดิน เดี๋ยวก็กินได้ ริมกระแพงนี่เด้ไปดูยัง ขออนุญาตกินครับ นี่นะ เขาไม่ได้จ่ายนะ สวนไปสวนมาอ่านว่าอะไรวะ ขัวหกอีหลี มาตรฐาน <laughs> ได้การ
ไอ้เนี่ยป้องเนี่ย
นะ
ไปจำอะไรเนาะอ่ำมันที่นี่กลับเลย
หน่วยนี่มันกินได้บ่
บัว
นะ
ไม่จะเอา กินได้อยู่แล้วผมปัดเลยนะกินไม่เยอะ
แล้วไอ้เถี่ยเข้าไปดองเนี่ยมันหน่วยอะไร
องุ่น
นะ ก็สงสัยไม่น่าหน่วยแต่เขาหน่วยสะเดาไปดองมา
จะเอาที่อะไรตรงนี้
นะ
หาคุดแย่ครับยาย ได้อยู่ 2 3ตัวครับ
ได้ 3 ตัวครับ
พอดีเลยป้านะคือ หมด
เห็นไหมรู้อะไรวะ
กวด นั่นเอาเลี้ยว
เฮ้ย ไม่ได้เงยหน้าขึ้นไหม
ยังไงหรอ
ไปจอย ผ่าดิแก
บวกเดี๋ยว
อยู่ในรูนี่
ไปอยู่กูเตะตามเลยดู
<laughs> ได้เหลืองอะไรเหรอ
ไปอยู่หรือไปอยู่
บ่รู้เลย
เปียไทย
บ่อยู่ ลูกหัวอะไรวะนี่อ่านดินี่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 
โอ้โห
เขาลูกอีกเลยวะ
จำไม่ได้แล้ว
เมื่อกี้เหยียบไปแล้วเนาะโอ้ก็บ่รู้เลย เมื่อกี้เหยียบโดนเหรอ อยู่บนดึกด้วย
จับมันเลี้ยวมากิน
น่าดินี่ดิ นี่ดินี่ดิ นี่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  นี่ก็ขายพี่พุทธอ่ะ เนี่ยเลยนะ อีแดงชนตัวมาทุกหน้าได้เลยเห็นไหม เฮ้ยพี่พุทธนี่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 สองลูกสองลูกอันใหม่ๆเลยนี่ พี่พุทธ นี่นี่ อันใหม่ๆเลย อยู่แน่นอน นี่นี่อันใหม่ๆ
นี่กูหาอยู่ตัวนี้
ฮะ
กูหาอยู่ตัวใหญ่
เนี่ย นี่อีกลูกหนึ่งเนี่ยลูก แก้ว จัดการ ตัวนี้นะจีบมีเปียวเพราะว่านอนแล้วปิดรูอย่างกันนี่ มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วมาแล้วครับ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 
เฮ้ย
ชิบหายเข้าป่า ตี
ไปมัน
ฮะ
ไปมัน
ตีป่ามัน ฮะ
ยีมัน ยีปะ
เอาจอบตีป่ะ
ยียี
เอาจอบตี เร็วเลยว่ามันเขาลู่ นี่เสียงกอบแก็บดีไหม
เนี่ย
ไม่เห็น เมื่อกี้ไปเห็นอยู่ไหน
นี่ตัวนี้ มึงขีบมาตีนไปอีก
นะ
ไปได้มึงแยะทั้งมึงนะ
มันอยู่ไหน
เนี่ย
อุ้ย เกือบอู้ตัวคุณผู้ชมนะครับ นี่ครับ ไม่พลาดครับ ได้ตัวใหญ่มาแล้วครับ ไม่ต้องไปริมไล่กู้เลย วิ่งครับ
จบไหนไม่กูอะ
แต้มครับ มากับพนมเปญนะไม่พลาดแน่นอน
สภาพหาอะไรไล่ตัวเนาะกูวิ่งจนเหนื่อยเลย
<laughs> นี่ดินี่
เหนื่อย
คุด
แต่เย็นน้องกูเหนื่อยกันไหม ไม่ได้พูดอย่างเดียวเว้ย กูเหนื่อยกันเนาะ ถ้ากูพูดอย่างเดียวเลยมึงไม่ได้รู้กูเลย ไม่ได้รู้พลังจะภาพเลย หนึ่งลูกหนึ่งเห็นเหมือนลิ้นแดงๆ
นี่ดิโน่นนี่แหละวะที่เขาว่า มันมีหลายนู่นในจังหวะนี้
ทางออกแล้ว
ว่านานเด็ก ไหน
ออกมา
อยู่ในนี่อยู่ในนี่ค่อยค่อย นี่ เอาไปแล้ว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 
นู่นนู่นหมอปุ่น
ไหน ครับ เรียบร้อยครับแมงออกมาตอนไหนวะ ตัวที่เท่าไหร่แล้วตัวที่7ครับ ไม่พลาดนะ
หาไปบ่หือมึงเดินตามกูที่ไหนมึง
เอากระเดินหนึ่งหายไปนี่ตัว นี่อุ้ยงามเลยนี่ เป็นไง
นั่นโอ้
นั่นนั่นนั่นโอ้ ยังเร็ว ไปทางไหน
นู่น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 
มา ไม่หายเงียบดีวะ นี่เปียวมันวะ
มาเลยตามมือวุดมือวุดมือวุดไปเกามือวุดไหม
อุ้ยตัวใหญ่เดียวกัด
มากัดอกมากัดเชื่อพี่เอามือวุดมือวุดเออกำคว้าปั๊บเลย มันขึ้นไปกำคว้าเลย
หาเหลืองอีกแล้ว
ประกันประกันพี่รับประกัน
นะ
ขึ้นไปยัง
บัว กลัวนี่ดิ
ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว
เห็นไหมนะ
ไม่เงี้ยไม่เงี้ยไม่เงี้ย
ไม่อยู่ในเรา
นี่เนี่ยฮักไม่เที่ยวข้างหลังมึงเนี่ยเงี้ยเลย มึงไม่นำ
ไม่เหนียวจกซับจอบซับ
จอบซับครับ
น่าเกะ
นี่นี่นี่เงี้ยเงี้ย
น่ากี่บาท
เอามือกูมานำ เงี้ยดีดีเงี้ยดีเงี้ย
นี่แกกันเงี้ยฟังนี่เนาะรูดรูดรูด
โอ้เงี้ยเลยเงี้ยเลย เออมันไม่มาแทงกูเอาขึ้นไปเงี้ยไหม
เห็นไหมนะ
เงี้ย
เนี่ย
มันเข้าไปขึ้นหรอมึงเอามือกุมไว้กันนะ ไอ้จอบไหมพี่
จบ
มึงเอามือกุมไว้เลยลูก
บัวขาว
เอามือกุมไว้เอ้ยมันขึ้น
มีกาขึ้นอะไร จะเห็นตัวมันอย่างนี้
โอเค
นะ
กูกำลังจับหัวมัน
นี่ครับ แต้มที่8ครับโดยเอฟเลยครับ อุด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  ไอ้กรานครับนี่ครับ
หัวมึงแล้วเมื่อกี้ เห็นมันวิ่งอยู่เมื่อกี้ไง
นั่นดิ ไม่ยังเลย นี่นู่น นี่ไม่มีเขาไปได้หนีไหม นี่เข้าช่องนี้ นี่เข้าช่องนี้
รู้เหรอจกเหรอ
เว้ยเว้ย โอเคครับเพื่อนๆครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ เป็นยังไงครับคลิปนี้ได้แย่มากี่ตัวกันนะ
8ครับ
โอเคได้มา8ตัวนี่นะ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ